รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดกิจกรรมพาณิชย์สัญจรครั้งที่ 1/2568 ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย นายพิชัย ณ ริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดกิจกรรมพาณิชย์สัญจรครั้งที่ 1/2568 ภาคเหนือ การสัมมนาร่วมภาครัฐและภาคเอกชนภาคเหนือของไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีปลัดกระทรวงพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ ผู้ประกอบการไทย และผู้ประกอบการจากสาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเข้าร่วมสัมมนา เชื่อมโยงตลาดและสร้างโอกาสการค้าชายแดนภาคเหนือ เชียงราย Connecting Northern Border เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับโอกาสและทิศทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาคเหนือ สู่การค้าระหว่างประเทศ ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และเพิ่มพูนความรู้ให้กับผู้ประกอบการในภูมิภาค
จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ติดตามโครงการชูใจวัยเก๋า 60 ที่ตลาดล้านเมือง พบผู้บริโภคและผู้สูงวัยที่ได้เงินหมื่นจากรัฐบาล มาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคัก พร้อมติดตามการรับซื้อสับปะรดภูแล และหอมหัวใหญ่ ที่กรมการค้าภายในประสานความร่วมมือกับภาคเอกชน 23 รายประกอบด้วย ตลาดสด ตลาดกลาง ผู้รวบรวม ผู้ส่งออก ผู้แปรรูป และห้างค้าปลีกค้าส่ง เข้ารับซื้อสับปะรดภูแล และหอมหัวใหญ่จากกลุ่มเกษตรกร ทั้งจากเชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน ในราคานำตลาด นอกจากนี้ยังได้สั่งการให้กรมการค้าภายใน ติดตามสถานการณ์การผลิต การตลาดสินค้าหอมหัวใหญ่และสับปะรดภูแล ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ขายผลผลิตได้ราคาดี
คุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่จังหวัดพะเยาค่ะ ทางจังหวัดพะเยาค่ะ ได้มีการเปิดตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชนและภูมิปัญญา ส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเปิดตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชน และภูมิปัญญาตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศกาลประเพณีวัฒนธรรมและชาติพันธุ์จังหวัดพะเยาประจำปี 2568 ที่ถนนชายกว้านอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงาน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่มีเป้าหมายสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว โดยให้จังหวัดเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับนโยบายเปิดประเทศ ส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาตลอดจนสินค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ที่ต้องพัฒนาให้สอดคล้องพร้อมรับกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว การส่งเสริมสืบสานรักษาวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตชาติพันธุ์ของจังหวัดพะเยา ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม ในการส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยว ส่งเสริมช่องทางการตลาดและสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
กิจกรรมนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ มีการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการโอท็อปกลุ่มอาชีพในจังหวัดพะเยาจำนวน 35 บูธ การสาธิตสืบสานประเพณีวัฒนธรรมล้านนา กิจกรรมแจกคูปองสำหรับแลกซื้อสินค้า ภายในงานมูลค่ากว่า 15,000 บาท การแสดงของกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเยาวชน ซึ่งได้รับความสนใจจากท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ อันนี้ของกินไข่ปาล์มใช่ไหมกล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง
ก็คือหลากหลายคุณผู้ชมเพราะ จังหวัดพะเยานะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน่านครับอบต.ผาสิงห์และวนอุทยานถ้ำผาตูบจังหวัดน่านนะครับจัดงานประเพณีห้าเป็งขึ้นถ้ำผาตูบและของดีตำบลผาสิงห์ครับ ที่บริเวณวนอุทยานถ้ำผาตูบตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนายบุญสิงห์วรินทรักษ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานประเพณีห้าเป็งขึ้นถ้ำผาตูบและของดีตำบลผาสิงห์ประจำปี 2568 โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่อบต.ผาสิงห์กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนชาวตำบลผาสิงห์ร่วมกิจกรรม
วนอุทยานถ้ำผาตูบตั้งอยู่ที่บ้านผาตูบตำบลผาสิงห์ห่างจากตัวจังหวัด 12 กิโลเมตร บนเส้นทางหลวงหมายเลข 1080 มีพื้นที่ประมาณ 528 ไร่ มีพันไม้ที่ควรศึกษาและหาดูได้ยากค่ะ อาทิต้นจันผาและเอื้องผึ้ง มีทางเดินศึกษาธรรมชาติสามารถเข้าถึงได้ทุกฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นถ้ำพระ ถ้ำบ่อน้ำทิพย์ ถ้ำขอน และถ้ำเจดีย์แก้วโดยใช้เวลาเดินทางไปกลับนะคะประมาณ 2 ชั่วโมง ซึ่งในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 เหนือ ทุกหมู่บ้านในตำบลผาสิงห์จะจัดงานประเพณี 5 เป็งขึ้นถ้ำผาตูบเป็นประจำทุกปี โดยภาคเช้าค่ะก็จะมีการทำบุญตักบาตรขบวนแห่ครัวทาน ส่วนภาคกลางคืนนะคะก็จะมีการประกวดธิดาถ้ำผาตูบและการประกวดนักร้องพร้อมหางเครื่องชมการประกวดธิดาจำแลงและการประกวดชุดรีไซเคิลอีกด้วยค่ะ